สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ Daily Update วันนี้ฮะ เริ่มต้นที่ผู้อำนวยการของ พี เอส วี ฮะ กล่าวว่ามีเพียง สิบ ใน สิบสอง สโมสรเท่านั้น ที่จะสามารถจ่ายเงินซื้อโคดี้ ฆัคโป ในเดือนมกราคม มารอดูว่ามันจะเกิดขึ้นไหม พวกเราต้องการขายฆัคโปให้เป็นสถิติของสโมสร พี เอส วี นั่นเอง และการเสนอราคาจะต้องเหมาะสมสำหรับแผนของโคดี้ด้วย เรายังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการ มาดูกันว่าบางสโมสรจะจ่ายเงินก้อนโตในเดือนมกราคมหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามดูกันว่า ยูไนเต็ด เนี่ยจะยื่นข้อเสนอซื้อโคดี้ ฆัคโปในเดือนมกราคมนี้เลยหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าค่าตัวของเขาคงไม่ถูกแน่นอนเมื่อเทียบกับฟอร์มการเล่นนั่นเอง ข่าวต่อไปครับ ซิมอนสโตนฮะ นักข่าว tier หนึ่งจาก บี บี ซี รายงานว่าเอริก เทน ฮากได้ท้าทายแฮร์รี่ แม็กไกวร์เพื่อดึงฟอร์มที่เขาเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษมาเล่นให้กับสโมสร โดยเทนฮากกล่าวว่าผมถูกถามหลายครั้งนะ ว่าเขาเนี่ยดีพอที่จะเล่นให้ผมหรือเปล่า ซึ่งมันก็ชัดเจนครับว่าเขาดีพอที่จะเล่นในระดับสูง โดยซิมอนสโตนเนี่ยได้รายงานต่ออีกว่าแฮร์รี่ แม็กไกวร์จะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เนื่องจากราฟาเอล วาราน และลิซานโด มาร์ติเนส ยังอยู่ในเส้นทางการแข่งขันฟุตบอลโลก กว่าจะจบฟุตบอลโลกเนี่ย พวกเขาก็จะมีเวลาพัก หนึ่ง สัปดาห์นะครับ จึงเป็นโอกาสของแฮร์รี่ แม็กไกวร์แล้วที่จะได้ลงสนาม นอกจากนี้ฮะ เทนฮากยังกล่าวว่าจริงๆมันอยู่ที่ตัวแม็กไกวร์เองนะ ว่าเขาเนี่ยจะแสดงความมั่นใจออกมามากน้อยแค่ไหน ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้แสดงให้เห็นในทุกๆเกมนะครับ ที่เขาเลือกราฟาเอล วารานไม่ได้หมายความว่าเขาจะเปรียบเทียบกับแฮร์รี่ แม็กไกวร์ เทนฮากมองว่าเขามีผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ในด้านขวาเนี่ยที่ดีถึง สองถึงสาม คนในทีมเลย หลังจากเกมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดนัดที่สองของฤดูกาล เทนฮากกล่าวว่าเขาต้องตัดสินใจเปลี่ยนความคิดของตนเอง แม็กไกวร์โชคไม่ดีครับ และมันเป็นช่วงเวลาที่แย่สำหรับเขาในตอนนั้น แต่มันไม่ได้หมายความว่าศักยภาพของเขาเนี่ยไม่ดีนะครับ ลาเฟลวารานกลับมาลงสนามได้และกำลังทำผลงานได้ดีในช่วงนั้น เทนฮากฮะต้องการให้แม็กควายเนี่ยลงสนามให้กับยูไนเต็ด เขากล่าวว่าผมคาดหวังจากเขา ทีมก็รู้ว่าพวกเราคาดหวังอะไรจากเขา ถ้าเขาทำแบบนั้นได้ เขาจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราอย่างแน่นอนครับ เทนฮากมองว่าฟุตบอลระดับสูงเนี่ยก็จะมีกฎของเกมนะครับ คุณจะต้องใช้โอกาสของคุณ สิ่งเดียวที่แม็กควายต้องทำคือฝึกฝนให้ดีและทำงานให้ดีครับ ถ้ามีจังหวะโอกาสของเขาจะมาถึง ช่วงเวลาที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของแม็กควายอาจจะไม่ได้ดี เขาได้พบเจอกับความยากลำบาก แต่เมื่อเขาทำงานหนัก เขาจะได้รับความมั่นใจ คุณจะเห็นได้จากแนวทางการเล่นของเขาในทีมชาติอังกฤษ เมื่อเขาเล่นด้วยความมั่นใจเหมือนตอนนี้ในฟุตบอลโลกที่ผ่านมา เขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมาก และนั่นคือสิ่งที่ทุกคนคาดหวังครับ มันขึ้นอยู่กับเขาเลย ผมมั่นใจนะว่าเขามีศักยภาพที่จะเล่นในสไตล์ของเราและเข้ากับระบบของเรา แม็กควายมีฟอร์มการเล่นที่ดีกับทีมชาติอังกฤษเกือบตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังจากเขาที่แมนเชสเตอร์ ถ้าเขาทำแบบนั้นได้ เขาจะเป็นนักเตะคนสำคัญสำหรับเราครับ นอกจากนี้ฮะ เทนฮากก็ได้ถึงพูดถึงการขายแฮร์รี่แม็กควายด้วยนะครับ ก็เทนฮากบอกว่าเขาจะขายเมื่อแม็กควายไม่ต้องการอยู่ในสถานการณ์นี้กับเราแบบนี้อีกต่อไป จนกว่าจะถึงเวลานั้น ผมมีความสุขกับเขา ผมไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว มันขึ้นอยู่กับเขา ว่าเขาจะมีส่วนร่วมกับทีมมากน้อยแค่ไหนครับ ซามูเอล ลัคเฮิร์สครับ จาก Manchester Evening News นะฮะ ได้ออกมารายงานข่าวคราวเกี่ยวกับทีมของเรา เริ่มที่เรื่องแรก เขาบอกว่าค็อบบี้ ไมนูเนี่ย ยูไนเต็ดถือว่าพรสวรรค์ของเขาเป็นพรสวรรค์โดยธรรมชาติ เขาเป็นผู้เล่นที่มีเทคนิคอย่างมากครับ สำหรับค็อบบี้ ไมนูเนี่ยก็เพิ่งทำประตูในเกมอุ่นเครื่องไปด้วยในนัดที่เจอกับคาร์ดิส เอฟ ซี ฮะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งของทีมที่น่าจับตามองเลยทีเดียว เรื่องที่สองฮะ เขาได้รายงานเกี่ยวกับราฟาเอล เลอานะฮะ ตัวรุกชาวโปรตุเกสของ เอซี มิลานว่าเป็นที่เข้าใจกันว่ายูไนเต็ดเนี่ยยังไม่ได้สนใจนักเตะรายนี้จริงจังมากนัก แม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้ ซึ่งมีฮอร์เก้เมนเดสครับ เป็นเอเย่น เอซีมิลานเนี่ยตั้งค่าตัวเขาไว้ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร เรื่องที่สามครับ วิคเตอร์ โอซิมเฮนนะ กองหน้าของนาโปลี ซามูเอล ลาเฮิร์สบอกว่ามีโอกาสน้อยนะครับ ที่ยูไนเต็ดจะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงมกราคม เอริก เทน ฮากประทับใจกองหน้าชาวโปรตุเกสเนี่ยอย่างกอนซาโล ลามอสมากกว่าครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้นะครับ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วย รวมถึงไปไลค์เพจ Facebook ของเรากันด้วยนะครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ